สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะของในตู้นี่น่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะคะและนี่ก็คือร้านเบเกอรี่ซึ่งคุณผู้ชมทุกท่านก็คงจะรู้จักดีเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็มักจะซื้อของติดไม้ติดมือกลับบ้านเสมอแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมปังขนมเค้กหรือว่าขนมในรูปแบบต่างๆเพราะฉะนั้นร้านเบเกอรี่จึงเกิดขึ้นมาอย่างมากมายเลยทีเดียวถ้าคุณสนใจเกี่ยวกับร้านทำเบเกอรี่เนี่ยนะคะติดตามชมจากรายการของเราค่ะวันนี้เรามีอาชีพนี้มาฝากค่ะ
ร้านเบเกอรี่นะคะส่วนใหญ่ก็จะขายขนมมากมายหลายประเภททีเดียวไม่ว่าจะเป็นขนมเค้กหรือว่าขนมปังประเภทต่างๆนะคะ ซึ่งการที่จะทำให้ขนมมีความหลากหลายและเป็นที่สนใจของผู้ซื้อนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับความคิดและการประยุกต์สูตรใหม่ๆขึ้นมาของเจ้าของร้านหรือผู้ทำนั่นเองล่ะค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการกำหนดราคาและคุณภาพด้วยเป็นสำคัญ
กำหนดราคาเราต้องคิดจากต้นทุนเท่าไหร่ คิดจากต้นทุนเท่าไหร่แล้วเราจะบวกลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะอยู่ได้ แล้วก็ตั้งราคานั้นขึ้นมา ขายมันก็ต้องขายหน้าร้านจำหน่ายหน้าร้านมันจะดีกว่า ขายส่งมันสมมติมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อุปกรณ์หลักสำคัญนะคะในการทำเบเกอรี่นั้นก็ได้แก่เครื่องตีไข่เตาอบขนมค่ะ และก็ยังมีอุปกรณ์ปลีกย่อยต่างๆนะคะในการทำขนมอย่างเช่นถาดที่ปาดขนมเป็นต้นละค่ะ อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้สามารถจะหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ทำเบเกอรี่โดยทั่วไปนะคะในราคาที่แตกต่างกันออกไปตามขนาดแล้วก็คุณภาพของสินค้าค่ะ หลักสำคัญในการประกอบอาชีพนี้ก็คือผู้ทำควรจะมีความรู้เสียก่อนว่าหลักการในการทำขนมนั้นเป็นยังไงบ้าง เพื่อจะเป็นพื้นฐานที่จะนำไปประยุกต์ให้ขนมนั้นมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ หลักสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือจะต้องคิดเอาไว้ก่อนนะคะว่าต้องการจะเปิดร้านเบเกอรี่ในลักษณะไหนอาจจะเป็นแบบขายส่งหรือว่าขายปลีกซึ่งก็แล้วแต่ความต้องการนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องการกำหนดต้นทุนขั้นต่ำด้วยนะคะแล้วก็การสั่งซื้อส่วนผสมต่างๆอีกด้วย
ผู้ชมคะผู้ที่จะประกอบอาชีพนี้เนี่ยนะคะก็จะต้องมีความคิดสร้างสรรค์กันบ้างพอสมควรแหละค่ะจะได้มีความคิดพลิกแพลงนะคะว่าจะทำขนมเนี่ยให้แตกต่างกันไปยังไงให้เปลี่ยนไปใหม่ๆยังไงบ้างเพื่อที่จะได้ดึงดูดใจลูกค้าให้เป็นลูกค้าประจำของเรานะคะวันนี้ก็พอจะทราบเรื่องราวการลงทุนและก็อุปกรณ์บางอย่างไปแล้วนะคะถ้าสนใจติดตามตอนต่อไปนะคะดิฉันจะมีวิธีการทำขนมเบเกอรี่บางอย่างมาฝากแหละค่ะวันนี้ลาแค่นี้สวัสดีค่ะ